ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยครับผมพบรายการ DEAD IN GAMER กับผมสตีเวนวอลแหวนชายผู้นอนกลางวันและทำคลิปตอนกลางคืนให้คุณผู้ชมดู เพราะว่าตอนนี้ผมปรับเวลาชีวิตใหม่ไปซะแล้วอะคือ ผมนอนตอนกลางวันประมาณ 5 ถึง 8 ชั่วโมง แล้วก็ ตื่นมาประมาณ 5 โมง 6 โมง ทุ่มหนึ่ง แล้วก็นั่งยาวตั้งแต่ทุ่มจนถึง 6 โมง ไปซื้อข้าวกลับมาประมาณ 7 โมง แล้วก็นอนประมาณ 8 โมง ตื่นบ่าย 3 4 โมง วนอย่างนี้ไป ก็นะก็เป็นว่าตอนนี้ผมลงตัวแล้วครับ ไม่ได้ฝืนแล้วนะ คือแบบว่าเวลาผมมันกลับตาลปัตรแล้วจริงๆอ่ะ เพราะว่าผมทำมันมาจนชินเป็นเวลาเดือนกว่า ก็เลยแบบว่าเหมือนร่างกายมันปรับไปแล้วว่าตอนนี้ผมนอนกลางวันแล้วก็ตื่นกลางคืน ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อนนะครับผม แล้วก็ช่วงเข้าฝนด้วย ก็เลยทำให้บรรยากาศตอนกลางวันเนี่ยมันเสียงรบกวนแทรกซ้อนมันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นการทำคลิปตอนกลางคืนจะเป็นอะไรที่ สวรรค์มากสำหรับผมในการทำคลิปวิดีโอนะครับ เพราะฉะนั้นคิดว่าทำคลิปตอนกลางคืนน่าจะโอเคสุดสำหรับช่องผมในตอนนี้นะครับผม ก็โอเค ก่อนที่จะเข้าเนื้อหากันผมขอเกริ่นสักนิดนึงได้ไหม ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนจากภายนอก ส่วนใหญ่มันจะเป็นเสียงตอนกลางคืนแล้วล่ะ ส่วนใหญ่น่าจะไม่มีละ มีแค่เสียงจิ้งจกตุ๊กแกนะครับบ้างนิดหน่อย แล้วก็ถ้าเกิดมีเสียงตู้เย็นดังขึ้นมา ผมก็จะขออนุญาตไม่ปิดตู้เย็นแล้วละกันนะ ปิดทีไรลืมเปิดใหม่ทุกทีนะครับ น้ำละลายเต็มพื้นเลย ประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็เรื่องอะไรวะ เรื่องการลงคลิปวิดีโอครับผม คือต่อจากนี้คือผมจะไม่ได้ลงคลิปเป็นแบบว่าต่อเนื่องวันละคลิปแล้วนะ อาจจะปรับเวลาใหม่ครับผม เพราะเพิ่มในช่วงแบบว่ามาไงดี เพิ่มระยะเวลาในการพักผ่อนให้กับผมด้วยนะครับผม ก็คือผมจะทำคลิปทีนึงเนี่ยทีละประมาณ 3-4 คลิปนะครับผมแบบจัดเต็มเลยนะ ประมาณ 3 คลิปนะครับ แล้วก็อัพลงทีเดียวพร้อมกัน 3 คลิปครับ หลังจากนั้นคืออีกประมาณ 1-2 วันผมก็จะไม่ได้ลงคลิป แล้วก็ถัดมาอีก 2 วันผมก็อาจจะลงคลิปให้อีกทีหนึ่งโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะอ่ะโอเค เรามาเข้าเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับตัวหัวข้อของเราในวันนี้ก็คือตัวของ ulti ที่สามารถลบอมตะและกันสถานะได้รวมไปถึงตัวของ ulti ที่ทะลุอมตะได้นะครับผมหัวข้อนี้เกิดมาจากตัวของ ulti โอบิโตะนะครับผมและ ulti ของอิทาจิที่ได้มีการมีเพิ่มในส่วนของตัวเอฟเฟกต์ใหม่เข้ามานะครับผมที่ เมื่อคุณเก็บเกจสีแดงเต็มนะครับ ulti ของอิทาจิกับโอบิโตะสามารถติดสถานะพิเศษให้กับศัตรูได้ต่อให้อันศัตรูนะครับจะเป็นอมตะหรือกันสถานะอยู่ก็ตามนะครับต่อให้จะมี buff บึงๆอยู่รอบตัว ก็ยังโดนติดสถานะได้ ต้องอธิบายกับคุณผู้ชมที่ไม่เข้าใจก่อนหรือผู้เล่นใหม่นะครับผม buff อมตะกับกันสถานะคืออะไร buff อมตะก็ตรงตัวครับคือสถานะอมตะที่คุณจะเป็นร่างแกร่งโดยที่คุณจะไม่ได้รับความเสียหายใดๆเลย ทุกอย่างภายในเกมเกมนี้ครับผมไม่ติดสถานะผิดปกติ ไม่ติดช็อตติดใบติดมึนงง แล้วก็ไม่ได้รับ damage ใดๆก็ตาม นั่นคืออมตะก็ตรงตัวครับความเป็นอมตะนะครับผมกับ 2 คือการสถานะ คือการติดสถานะผิดปกติทุกอย่างในเกมไม่ว่าจะเป็นการติดช็อตติดใบติดพิษมึนงง มืดบอด slow ลด ATK ลดเกราะการลดสถานะผิดปกติทุกอย่างลดเกราะธาตุลดเกราะธรรมดา ลด ATK Critical นะครับผมเพื่อมีผลต่อการทวีคูณ damage ก็สามารถกันได้หมดทุกอย่างนั่นคือผลของการกันสถานะ และลด damage จาก skill ที่เราได้รับลงด้วยนะครับผมนั่นก็คือผลของ buff กันสถานะนะครับผมโอเค ทีนี้นะครับผมหัวข้อของเราในวันนี้ก็คือตัวของ เอาจริงๆมันเริ่มมาจากตัวของโอบิโตะนะครับผมที่เราได้ตั้งข้อสันนิษฐานกันไว้ 2-3 อย่างนะครับแล้วก็เราได้อธิบายไว้ในคลิปรีวิวว่าตัวของโอบิโตะนะครับสามารถที่จะทำ damage ทะลุ ulti ได้ เพราะว่าอะไรครับผมเพราะว่าตอนที่ผมรีวิวนะครับตัวเกมมันอธิบายไว้ว่าสามารถทำ damage โดยที่ไม่สนสถานะอมตะและการสถานะนะครับผมนั่นคือทำให้เราเข้าใจว่าตัวของโอบิโตะเนี่ยสามารถทำ damage โดยการลบอมตะกับการสถานะศัตรูออกไปได้ ก็คือต่อให้จะมีอมตะหรือการสถานะก็ยังทำ damage ทะลุได้อยู่อะไรแบบนี้นะครับมันเลยเป็นความเข้าใจในตรงนั้นนะครับผมแต่กลับกันครับผมกลายเป็นว่าพอผมได้ลองมีโอบิโตะแล้ว แล้วก็ลองไปทำการ test ใช้งานมาแล้ว ผมสร้าง ID ใหม่ขึ้นมาอีกอันนึงเลยนะครับเป็น ID ที่ 3 นะลองจาก ID รองผมอีกนะครับผมโอบิโตะผมได้ ulti เวล6นะครับผมลองไปเล่นกับคุชินะใน Round Up นะครับผมตีจนคุชินะเลือดเหลือปิ่มหลอดนะครับแล้วคุชินะกด ulti ได้อมตะ 5 วินาที ผมที่โอบิโตะเนี่ย ulti 6เวล6ใช่ไหมพอกด ulti นะครับผมมันจะต้องลบอมตะได้ 6 วิถูกต้องไหมครับผมแต่กลายเป็นว่าไม่ได้ครับผมก็คือคุชินะก็ยังคงไม่ตายอยู่ดีนะครับผมก็เลยกลายเป็นว่า สรุปคือตัวของโอบิโตะนะครับก็ไม่สามารถทำ damage ทะลุอมตะได้นะครับผมแต่ว่านะครับผมสิ่งที่มันทะลุคือสถานะพิเศษของมันนะครับผมโอบิโตะครับเมื่อคุณเก็บเกจสีแดงเต็มนะครับจะสามารถทำการตีสถานะใบ้กับศัตรูได้ต่อให้ศัตรูจะมี buff อมตะหรือการสถานะอยู่ ก็อย่างที่ผมบอกคือต่อให้จะมี buff บึงวึงอยู่รอบตัวเป็น buff effect การสถานะโอบิโตะก็ยังติดใบ้ได้ขึ้นอยู่กับตามเลเวล1เวลต่อ1วินะครับผมถ้าเกิดว่าคุณ ulti เวล1เนี่ยไปกดปุ๊บมันก็ติดแค่วิเดียวครับผมคุณไม่เห็นผลหรอกหรือแบบว่าไม่ทันสังเกตด้วยซ้ำมันก็หายไปแล้วครับแค่วิเดียวเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดคุณเวล6 7 8 9 10 11 12 13 4จนถึง15นะครับผมอมตะนะครับผมหรือการสถานะก็กันใบของโอบิโตะไม่ได้ สิ่งเดียวที่ทำได้ไอสิ่งเดียวที่กันได้คือการต้านสถานะ 100%คือการทำให้ตัวละครของคุณนะครับผมต้านการติดสถานะผิดปกติ 100%นะครับผมก็คือของอย่างเช่นดูที่ตัวของโมโมชิกิผมนะครับผมมีการต้านมึนงง 100%ต้านใบ 100%แล้วก็ต้านช็อต 100%หมายความว่าต่อให้จะเป็นอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการติดช็อตติดใบและติดมึนงง จะไม่สามารถติดสถานะผิดปกติให้โมโมชิกิผมได้นะครับผมไม่มีวันติดได้ ต่อให้จะเป็น ulti ที่เก็บเกรดแดงเต็มนะครับแล้วสามารถติดใบได้เหมือนโอบิโตะหรือติดมึนงงได้แบบอิทาจินะครับผมก็ไม่สามารถทำให้ตัวนี้ติดสถานะได้ เพราะผลของการต้าน resistance 100%ของสถานะผิดปกติ คือการกันสถานะผิดปกติจาก skill ตัวละครด้วยกันเอง 100%ส่วนจากตัวอุปกรณ์กันบ้านนะครับผมจะต้านสถานะจากเวลาเหลือแค่ 3 วินาที เช่นเสาอิทาจิครับผมที่มันทำการติดใบและมึนงงเป็นเวลา 8 วินาทีเนี่ยก็จะเหลือเพียงแค่ 3 วิเท่านั้น ทุกอย่างครับไม่ว่าจะยันที่มันติดใบ 10 วิ ไอหมอกพิษที่มันติดช็อต 10 วิก็ตามครับผมจะเหลือแค่ 3 วิเท่านั้นหากคุณมีต้าน 100% ในส่วนของ skill นั้น ถ้าเป็นอุปกรณ์กันบ้านยังสามารถโดนติดได้นะครับแต่ว่ามันจะตัดเวลาทั้งหมดออกไปเลยให้เหลือแค่ 3 วิเท่านั้นนะครับผมคือไม่ว่าจะติดนานแค่ไหนก็จะเหลือแค่ 3 วินะผมนั่นคือผลของการต้าน 100% นั่นคือข้อดี ทีนี้มาเข้าหัวข้อของเราดีกว่านะครับเกริ่นมาสักพักหนึ่งแล้ว ทีนี้คุณเข้าใจเกี่ยวกับการติดสถานะแล้วนะ ตัวของอิทาจิกับโอบิโตะผมก็ขออนุญาตแก้ให้อยู่ในคลิปนี้แล้วก็หวังว่าจะจบในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คือตัวของโอบิโตะนะครับสามารถติดสถานะใบ้ ได้ 100%นะครับถ้าเกิดศัตรูไม่มีการต้านใบนะครับผมก็คือต่อให้ศัตรูจะเป็นอมตะ ต่อให้โมโมชิกิจะกด skill Limit Break เป็นอมตะหมุนรอบตัวมี buff effect มี iframe อะไรก็ตาม ถ้าเกิดโดน ulti ของโอบิโตะแม้แต่เสี้ยวนิดเดียวครับผมจะติดใบทันทีนะครับถ้าเกิด โมโมชิกิไม่มีต้านใบ100%นะตัวละครอื่นเหมือนกันครับถ้าเกิดว่าโดน ulti อิทาจิแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมเกี่ยวกับ ulti อิทาจินะครับมันมีความสามารถพิเศษอยู่เหมือนกันนะ คือตัวของ ulti อิทาจินะครับผมเวลากดใช้งานเนี่ยมันจะค่อนข้างมีความลำบากอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมคือเมื่อกดใช้งานปุ๊บเนี่ย มันจะปล่อยเป็นเสากางเขนลงมาใช่ไหมครับผมซึ่งอิทาจิครับผมมันจะมี skill นี่ที่สามารถใช้ดูดศัตรูได้นะครับผมนั่นก็ส่วนหนึ่งใช่ป่ะแต่เสาเนี่ยมันไม่ได้ดูดศัตรูนะครับผมเสานี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณทำการกดเรียกเสาออกมานะครับผมแล้วมันปักโดนใครก็ตามศัตรูที่โดนเสาของอิทาจิครับจะไม่สามารถเดินหนีออกจากเสาได้หมายความว่าจะต้องโดน damage จาก ulti ของอิทาจิแบบเต็มๆนั่นคือถ้าเกิดว่าเวลาคุณตอนที่คุณกด ulti นะสมมุติว่าคุณกด ulti ที่กลางบ้านนะครับผมแล้วไม่มีใครอยู่รอบๆตัวของคุณเลยกดปุ๊บเนี่ยศัตรูจะไม่โดนดูดเข้ามาที่เสาคุณก็จะระเบิด ulti ตามปกติแต่ถ้าเกิดว่าตอนนั้นนะครับผมคุณกด ulti แล้วเสามันไปโดนใครก็ตามโดนลินโดนโตะหมาตัวน้องลินหรือโตะหมาก็จะไม่สามารถเดินหนีออกจากตัวอิทาจิได้จะไม่สามารถแบบว่าหลุดออกไปได้เลยต่อให้จะใช้ skill อะไรก็ตามก็จะหนีออกไม่ได้นะครับผมคือมันจะโดนตรึงไว้อะมันเหมือนเป็นกางเขนที่ตรึงไว้กับที่อะครับผมเพื่อให้โดน ulti 100%นั่นคือสถานะของอิทาจิทีนี้นะครับเกริ่นมาอีกแล้วนะครับผมมาในส่วนของตัวหัวข้อเราดีกว่า ulti ที่สามารถจะลบอมตะกับการสถานะได้พี่ครับถ้าเกิดอย่างนี้โอบิโตะมันไม่สามารถลบอมตะกับการสถานะได้แล้วเนี่ยที่ความจริงแล้วในเกมมันมี ulti อื่นไหมครับที่มันสามารถลบอมตะกับการสถานะได้คำตอบคือมีครับผมในเกมนี้ปัจจุบันมันมีตัวของ ulti ที่สามารถลบอมตะกับการสถานะมาได้ตั้งนานแล้วนะครับผมอย่างเช่นตัวของโตแบริออนนะครับผมจีนแดงที่ตัวถ้าเกิดว่าคุณ limit break เป็นบวก3ได้นะครับผมก็สามารถที่จะลบอมตะศัตรูได้ครับผมนะ Delete how long the enemy can be invisible by 3 second ครับผมถ้าเกิดว่าผมอ่านผิดขอโทษด้วยนะไม่เก่งอังกฤษเท่าไหร่แต่ก็คือคำคลำเอาแล้วกันนะครับผมก็คือสามารถที่จะลดระยะเวลาอมตะศัตรูได้3วินาทีหากคุณกด ulti มันก็ขึ้นอยู่กับจำนวนฮิตของคุณด้วยนะถ้าเกิดสมมติว่าคุณทำ damage 3ฮิตใช่ป่ะในฮิตที่1ถ้าเกิดมันโดนศัตรูเนี่ยอมตะหายไปแล้ว3วินะครับผมสมมุติว่าโมชิกิกด limit break นะครับผมมันจะเป็นอมตะ3วิใช่ไหมเอ่ย คุณทำการกด ulti ของโตะนะครับใส่โมโมชิกิถ้าเกิดโดนฮิตที่1แล้วถ้าเกิดโดนฮิตที่1ใส่โมโมชิกินะครับผมปกติมันจะไม่ทำ damage ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นอมตะแต่ว่าฮิตแรกครับผมมันจะตัดอมตะโมโมชิกิออกไป3เท่ากับว่าตอนนี้โมโมชิกิไม่เป็นอมตะแล้วและในฮิตที่2กับ3ครับ ulti ของโตะก็จะทะลุเข้าตัวโมโมชิกิแบบเต็มๆครับผมโดยที่อมตะหรืออะไรก็ตามไม่สามารถป้องกันได้นะครับผมก็คือรับ damage เต็มๆซึ่งมันก็เป็นหนึ่งใน ulti ที่สามารถทะลุอมตะได้เช่นกันนะซึ่งมันแค่3วินาทีและคำถามครับในอนาคตมันจะมี ulti แบบนี้มันจะมีความสามารถเอฟเฟกต์แบบนี้ใน ulti 7ดาวไหมผมคิดว่ามีแน่นอน 100% ครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าจู่ๆตัวเกมมันเริ่มหมดลูกเล่นแล้วเนี่ยการที่ ulti 7ดาวสามารถที่จะทะลุอมตะได้ไม่ใช่เรื่องยากครับผมขนาด ulti 5ดาวยังสามารถทะลุอมตะได้ผมคิดว่าการที่ถ้าเกิดว่าสมมุตินะครับสมมุติในกรณี มันยังมีอย่างหนึ่งคือสมุดเนี่ยมันมี limit break สีม่วง แล้วตอนนี้มันผ่านมาเป็นเวลากว่า 7 เดือนแล้วนะครับที่สมุดม่วงยังไม่ได้มีการมาเฉิดฉายเลยว่ามันจะเอามาทำอะไร ถ้าเกิดให้เป็นการคาดการณ์จริงๆแล้วเราก็คุยกันไว้ตั้งแต่ตอนช่วงที่มันมาแล้วว่ามันคือการ limit break ulti 7ดาวนะครับผมแล้วผมคิดว่ามันเป็นไปได้สูงถึงสูงที่สุดนะครับผมคิดว่าเป็นไปได้ผมให้ 90% เลยว่ามันใช่นะครับผมถ้าเกิดว่าจู่ๆ ulti รุ่น 7 ใบนี้ครับเกิดการ limit break ขึ้นมาล่ะแล้ว ulti รุ่น 7 นะครับถ้าเกิดว่าคุณ limit break บวก1นะครับสามารถที่จะทำการทำ damage ทะลุอมตะได้ขึ้นมาล่ะแล้วถ้าเกิดว่าบวกเอาเป็นว่าไงดี อ่ะบวก1สามารถลบอมตะได้3วิ บวก2สามารถลดอมตะได้5วิอ่ะแบบตัวของเกะวานาลิงอ่ะก็คือบวก1ลดอมตะ3วิบวก2ลดอมตะ5วิรุ่น7ไอตัว ulti นี้มันทำ damage หลายฮิตครับถ้าเกิดคุณยืนระยะเผาขนแบบติดตัวกับศัตรูนะคุณกด ulti เนี่ยมันจะระเบิดก่อนครับ5ครั้ง5ครั้งที่หัวคุรามะจะทำ damage รอบๆตัวคุณก่อนตอนที่มันกำลังชาร์จบอลสัตว์หาง5ฮิตนะครับผม5ฮิตเนี่ยโดนฮิตนึงก็ลดอมตะไปแล้วใช่ไหมครับ3วิหรือ5วิก็ตามนะครับผมถ้าเกิดเจอน้องลินนะครับผมมันทำ damage 5ฮิตเนี่ย <laughs> 5ฮิตเนี่ยมันทำ <laughs> damage 5 hit เนี่ยมันต้องลบอมตะได้อย่างน้อย2ฮิตครับผมก็คือฮิตที่1กับฮิตที่3นะครับผมจะลบอมตะไปได้นะครับผมซึ่งมันลบ5วิใช่ไหมเอ่ยโดนครั้งแรกนะครับผมอมตะหายไปแล้ว5แล้วก็พอครั้งที่3อีกก็หายไปอีก5เท่ากับน้องลินอมตะหมดแล้วและในการระเบิดครั้งสุดท้ายนะครับผมฮิตที่5ทำ damage ทั้ง map นะครับผมตู้มนะครับผมเท่ากับว่าอมตะก็กันไม่ได้ถ้าเกิดสมมุติมันเป็นอย่างนั้นได้จริงๆนะครับผมมันก็จะเป็นอะไรที่เกรียนมากแต่ก็อย่างที่ผมบอกครับถ้าเกิดมันเป็นตัวของ limit break ulti 7ดาวมันก็ไม่ใช่ว่าใครจะทำได้เสมอนะครับผมคือมันก็ต้องมี ulti 7ดาวใบนั้นซ้ำในจำนวนที่เยอะนะครับผมพอตัวบวก1ก็1ใบบวก2ก็2ใบถ้าเกิดจู่ๆมีบวก3ขึ้นมาที่สามารถทำ ulti ทะลุอมตะได้ต่อให้จะมี buff อมตะหรือกันสถานะก็ไม่สามารถกัน damage ไอตัวนั้นได้ต่อให้ตัวของ ulti นั้นจะไม่ทะลุ iframe แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันบวก3เนี่ยก็สามารถทำ damage ได้อะไรอย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าจู่ๆ ulti รุ่น7ที่ไม่เคยทะลุ iframe ครับบวก2เนี่ยสามารถเพิ่มเอฟเฟกต์ให้มันสามารถทะลุ iframe ได้นะครับผมเฮ้ยผมว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับผมมันจะเป็นการทำให้ตัวของ ulti 7ดาวที่มันแบบว่าเก่าๆเนี่ยมันเก่งขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมอะไรแบบนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเกมมันจะทำแบบไหนสำหรับตัวของไอ้สมุดสีม่วงอะนะซึ่งมันก็ยังมีอีกสำหรับตัวของ ulti ตัวของคาบุโตะนะครับผมที่สามารถที่จะลดระยะเวลาการสถานะศัตรูได้ในส่วนของตัว Limit Break บวก3ครับผมสามารถ delete ตัวของตัว Status Effect ได้สูงสุดถึง10วินาทีนะครับเหมือนกับตัวของ Limit Break เราเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็คือผมคิดว่าในอนาคตนะครับผม ulti ที่จะมีการลดอมตะกับการสถานะเหมือนกับ ulti 5ดาวที่มันมีการ Limit Break ในทุกๆวันนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นไปได้สูงมากและการที่ถามว่ามันจะเอามาอยู่ในอันเดียวกันได้ไหมคือลดทั้งอมตะและการสถานะใน ulti เดียวผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องยากที่มันจะทำไม่ได้ครับผมคือเกมมันสามารถทำได้อยู่แล้วอยู่ที่ว่ามันจะทำหรือเปล่าหรือว่าตัวละครตัวนั้นเป็นตัวอะไรแล้วมันจะมีความโกงได้แค่ไหนนะครับผมคือตอนนี้ตอนแรกนะครับเราคิดกันไว้แค่ว่าเอ้ยโมโมชิกิกับรุ่น7มันเป็นตัวครบรอบปีไงหลายคนก็บอกว่าก็พี่มันเป็นตัวครบรอบปีไงมันเลยมีการลบอมตะกับการสถานะในอนาคตเดี๋ยวมันก็ไม่มีหรอกนะครับผมแต่ผมอยากจะบอกว่า ถ้าเกิดว่าเป็นตัวครบรอบปีนะครับ มันเป็นตัวละครปลายเปิดนะ มันเป็นตัว target เปิดว่ามันจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา เช่นโต Final กับเกต Final ที่เป็นตัวฉลอง 4 ปีนะครับผม มันก็เป็นตัวเปิดว่าเฮ้ยมันจะมี skill Limit Break เข้ามาในเกมแล้วนะ โบรุโตะกับโมไอกับคาวากินะครับเข้ามาในเกมตอน 4 ปี ก็เป็นตัวปลายเปิดว่าเฮ้ยมันจะมีการทำ damage ทวีคูณเข้ามานะ อย่างเช่น ถ้าเกิดศัตรูติดสถานะมึนงง ก็จะทำ damage ทวีคูณได้ มันถึงมี buff กันสถานะ แต่ว่าทีนี้ Limit Break ของโบรุโตะกับโมชิไอกับคาวากิสามารถลดการสถานะศัตรูได้ไง ก็ถ้าเกิดว่าลดการสถานะออกปุ๊บก็สามารถติดมึนงงได้ ติดลด ATK ได้ ติดลด Critical ได้ ก็จะทำ damage ทวีคูณได้ มันจึงเกี่ยวโยงและเกี่ยวพันกับตัวละคร มันขึ้นอยู่กับ mechanic ตัวละครครับว่าตัวละครตัวนั้นครับเน้นในส่วนของการเล่นรูปแบบไหนมี mechanic เป็นยังไง ถ้าเกิดตัวละครตัวนั้นมี mechanic ในส่วนของการเล่นแบบติดสถานะล่ะ เช่นโบรูโตะกับคาวากินะครับต้องลด ATK กับลด critical ศัตรูถึงจะทำ damage มหาศาลได้นะครับผมซึ่งนั่นหมายความว่าตัวของโบรูโตะกับคาวากิจึงมีในส่วนของ buff การลดการสถานะศัตรูได้ 10 วินะครับผมพอลดไปปุ๊บก็ทำ damage ทวีคูณแบบต่อเนื่อง combo แบบต่อเนื่องศัตรูสวนไม่ได้ และก็ชนะแล้วก็นั่นคือการเล่นของ 2 ตัวนั้นนะครับผมอย่างเช่น ถ้าเกิดตัวละครไหนที่มันสามารถทำ damage ได้แรงอยู่แล้วมี พี่มหา damage ที่สูงอยู่แล้ว เช่นโต Final เก Final มันจึงเป็นในส่วนของการลดอมตะแทน เพราะต่อให้จะมี buff กันสถานะที่สามารถลด damage ที่ได้รับจากศัตรูอยู่นะครับผม แต่ว่าตัวของ damage ของเก Final มันสูงในระดับที่สูงมากๆครับผมทำให้ตัวมันเนี่ยไม่จำเป็นต้องลดกันสถานะ แต่มันลดแค่อมตะก็สามารถจัดการศัตรูได้ เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าถ้าเกิดสมมุติเกะมัน re-kit ขึ้นมาแล้วมันอยากทำให้โหดจริงๆนะ ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงมากครับ ที่ตัวของ Limit Break ของเกะอีกอันใหม่นะครับผมอันใหม่นั้นจะเป็นในส่วนของตัว Limit Break ที่สามารถลดกันสถานะศัตรูได้ เพราะมันมีลดอมตะที่ skill Limit Break อันเก่าแล้วไง ถ้าเกิดสมมติว่ามี skill อันใหม่มาเป็นบอลไฟนะครับผมเป็นซูซาโนโอหรืออะไรก็ตามครับผมแล้วก็ทำการลดกันสถานะศัตรูได้ 10 วิเกะ Final ก็จะ perfect ทันทีครับผม แต่ผมอยากจะบอกว่าเกะ Final เป็นตัวละครที่ re-kit ยากมาก เพราะว่า ulti แล้วก็ skill set ของมันปัจจุบันเนี่ย มันโห perfect ที่สุดในเกมนี้แล้วครับผม เล่นระยะไกลก็ได้ ระยะใกล้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องลดกันสถานะ แค่อมตะหาย damage ก็อัดหน้าเต็มๆสำหรับตัวของ ulti นะครับผม คือถามว่ามันเล่นง่ายไหมในยุคนี้ มันก็ไม่ได้ถึงกับง่ายเหมือนในส่วนของก่อนๆแล้ว เพราะโมโมชิกิกับโบรุโตะมามีอะไรนะประมาณว่า <laughs> อะไรนะ เข้ามามี บทบาทในเกมแล้วนะครับผมโมโมชิกิกับโบรุโตะเนี่ยเข้ามามีบทบาทในตัวละครกันบ้านที่สูงมากนะครับผมทำให้ตัวของเกะมันก็ไม่ได้เล่นง่ายเหมือนเมื่อก่อน แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ทำ ulti 70,000เอ้ยใครที่ทำ ulti 15 กับ ATK 70,000 ได้ก็ยังสามารถทำเล่นได้แบบเมื่อก่อนอยู่ ก็คือ damage มันล้นนะครับผมแต่ว่าตัวละครตัวอื่นเนี่ยมันก็ต้องดูเป็นตัวตัวเช่น ถ้าเกิดตัวละครตัวนี้นะครับ damage มันสูงอยู่แล้ว มันไม่จำเป็นต้องลดกันสถานะ มันก็ทำเป็นลดอมตะแทนกับอันแล้วก็เพิ่มในส่วนของการทะลุ iframe เข้าไปนะครับผมกับอีกอันนึงก็คือถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครที่มันไม่ได้มี damage เยอะนะครับอย่างเช่นเป็นตัวละครสีเหลืองนะครับผมกับตัวละครสีเขียวเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องทำ damage ทวีคูณถ้าที่ผมสังเกตดูนะ ส่วนใหญ่ตัวละครที่เป็นสีเขียวนะครับผมกับสี เหลืองเนี่ยจะเป็นในส่วนของการลดการสถานะซะเยอะนะครับผมเพราะว่าอย่างเช่นตัวของบูรุโตะที่เป็นสีเหลืองเนี่ย ATK มันไม่เยอะนะครับผมมันเลยลดการสถานะศัตรูเพื่อทำ damage ทวีคูณแบบต่อเนื่องให้มันมี damage ในตัวมันต่อให้มันจะเป็นตัวสีเหลืองใช่ไหมแบบนั้นนะครับผมซึ่งถ้าเกิดต้องมารอดูกันว่าตอนนี้นะครับผมมันมี buff ในส่วนของตัวละครที่มาใหม่เนี่ยก็คือ buff Shadow ของเกตวานาลิง buff Family ของตัวโมชิกิ buff Ninja Way ของโบรุโตะแล้วก็ buff Protection ของตัวรุ่น 7 นะครับผมต้องรอดูว่าตัวครบรอบปีมันจะมีแบบ buff แบบนี้มาอีกหรือเปล่าในส่วนของตัว 5 ปีนะครับผมหรือว่าตัวละครในอนาคตจะมี buff แบบนี้มาอีกหรือไม่ เพราะว่า buff แบบนี้มันมีผลก็คือตัวของ ulti เนี่ยจะไม่สามารถทำ damage เพิ่มเติม 40% ได้แล้ว แต่ว่ามันจะทวีคูณ damage ในตัวของ status พื้นฐานไปเลย แล้วก็ตัวของ skill ulti ต่างๆในเกมนี้นะครับผมมันจะมีตัวละครไหนบ้างนะที่มันสามารถที่จะลบอมตะกับการสถานะได้แบบตัวของ ulti 5 ดาวในเร็วๆนี้หรือว่าไม่รู้ว่าในอนาคตอะนะผมคิดว่าในอนาคตมันมีแน่นอนครับแต่ขึ้นอยู่กับว่ามันจะช้าหรือเร็วแค่ไหนนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมมันมี mechanic ใหม่ก็คือในส่วนของตัวการทำ damage ทะลุธาตุแล้วใช่ไหมก็คือ ทะลุการสถานะไปแล้วอ่ะก็คือตัวของ โอบิโตะกับอิทาจิต้องมารอดูกันว่าในตัวของแซมหรือว่าตัวของเดือนหน้าหรือ patch ถัดๆไปอีกนะครับผมจะมีเอฟเฟกต์ mechanic อะไรมาใหม่ในเกมเกมนี้ก็ต้องรอติดตามกัน เอาเป็นว่าสรุปสำหรับตัวของบรุไอโมโม อิทาจิกับโอบิโตะนะครับให้มันจบในคลิปวิดีโอนี้นะว่ามันสามารถทำ damage ทะลุธาตุได้ก็คือ ผมเกือบลืมเนาะตัวของไอที่ผมเข้าใจก็คือตัวของ โอบิโตะเนี่ยนะครับผมมันจะคล้ายๆกับตัวของคังงูยะ แล้วก็ตัวของ มินาโตะมินาโตะผีสีแดงนะครับผม skill กระสุนกงจักรสามารถทำ damage ทะลุธาตุได้ต่อให้ศัตรูเนี่ยจะต้านธาตุ 100% นะครับแต่ว่าก็ยังสามารถทำ damage ได้สมมติคุณทำต้านสีแดง 100% เนี่ย skill สีแดงก็ควรจะตีไม่เข้าใช่ไหมครับแต่มินาโตะตีเข้าได้ครับผมกับอีกอันนึงครับก็คือตัวของ ulti ไม่ใช่สิ ผมนึกออกแล้วคือแม่คังงูยะ แม่คังงูยะก็เป็นอีกตัวหนึ่งแต่ว่าต้องเป็น ulti นะครับผมคือถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นการตีแซมนะครับแล้วส่วนของบอสแซมเนี่ยมันต้าน damage ธาตุนะครับผมในส่วนของตัว EX นะตัวของ ulti แม่คังงูยะคือมันสามารถทำ damage ทะลุธาตุได้ก็คือ ต่อให้ตัวของบอสแซมนะครับจะมีต้าน EX ขึ้นมาในส่วนของต้านสีม่วงหรือสีแดงนะครับผม ulti คังงูยะก็ยังสามารถทำ damage ทะลุธาตุตรงนั้นได้อยู่เป็น damage สีทองแทนนะครับผมก็นั่นคือความพิเศษของตัวละครตีแซมอะเนาะซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่มีในส่วนของการต้าน EX 100% เพราะฉะนั้นคือพวก ulti EX เนี่ยมันก็ยังคงเทพอยู่ เพราะถ้าเกิดมีการต้าน ulti EX ขึ้นมานะครับผมคิดว่าเกมนี้มันน่าจะเล่นไม่ได้แล้วล่ะครับผมมันน่าจะเล่นไม่ได้เลย คือต้านธาตุไปแล้วต้านธาตุ ulti อีกนะครับผมคือ ulti ก็จะเล่นไม่ได้เลย ผมคิดว่า EX น่าจะเป็นในส่วนของตัวข้อยกเว้นที่อยู่จุดสูงไปเลยก็คือแบบว่า ไม่น่าจะมีอะไรมาต้าน แล้วก็คิดว่าในอนาคตน่าจะไม่มีการต้าน EX ขึ้นมาด้วยนะครับผมคิดว่านะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดให้เปลี่ยน EX มาเป็นธาตุธรรมดาในส่วนตัว skill ทั่วไปเนี่ยธาตุปกติมันก็จะไร้ค่าไปเลย มันก็จะเป็นการทำลายตัวเองทำลายเกมตัวเองนะครับผมคิดว่าก็แบ่งโซนกันอย่างนี้ถูกแล้วล่ะก็คือ skill ธรรมดาให้เป็นธาตุปกติ ulti ให้กลายเป็นธาตุ EX ไปนะครับผมอะไรทำนองนั้นนะครับผมก็คิดว่าคงประมาณนี้แหละเนาะก็ เอาเป็นว่านะครับผมก็จบไว้ตรงนี้สำหรับตัวของ ulti ที่จะมีการทะลุอมติ ulti ที่สามารถทะลุอมตะแล้วก็การสถานะได้หรือก็ ulti ที่สามารถลบอมตะกับการสถานะได้ก็ในเกมนี้ปัจจุบันมันมีอยู่แล้วนะครับแต่ส่วนใหญ่เป็นในส่วนของตัว ulti รีคิดนะครับผมต้องบอกว่า ulti Limit Break เก่าๆนะครับผม ulti พวกอย่างเช่นเนี่ยพี่น้องกินฮาคุนะครับผมก็สามารถที่จะลดอมตะศัตรูได้3วินาทีนะครับผมก็ลองไปนั่งกดเล่นๆดูนะครับผมในส่วนของตัวตัวละครต่างๆนานาที่เป็น ulti เก่าๆนะครับที่มันให้ Limit Break ได้เนี่ยว่าอันไหนบ้างมันลดอมตะอันไหนลดการสถานะเราไปกดดูได้ก่อนและคิดว่าในอนาคตก็น่าจะมีถ้าเกิดว่าสมมุติว่าจู่ๆ ulti ของตัวละคร7ดาวที่มันจะมีการทะลุอมตะกับการสถานะหรือลบอมตะกับการสถานะเข้ามาจริงๆนะมันก็คงน่าจะต้องเขียนประมาณนี้แหละก็คือสามารถ ลบล้างนะครับผมinvisible ได้นะครับผมสามารถลบล้าง status effect ได้นะครับอะไรประมาณนี้มันก็ต้องเขียนว่าลบล้างแหละนะครับแต่ว่าในส่วนของตัว ulti โอบิโตะมันไม่ได้เขียนว่าลบล้างก็เลยคิดว่าก็คงต้องรอดูนะเพราะฉะนั้นก็คือน่าจะมีข้อสังเกตให้เราได้เห็นกันแล้วล่ะนะครับผมโอเคประมาณนี้ถ้าเกิดว่าพูดเร็วพูดช้าพูดชัดพูดลิ้นพันแล้วก็อะไรก็ต้องขอโทษด้วยกันนะโอเคนะครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าและ live stream ถัดไปวันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับเจอกันนะครับบ๊ายบาย